โอ้ย ตายแล้ว งานเข้าเยอะ ถึงเวลากินกันอีกแล้วทุกคน วันนี้ก้อยลูกวัวเด้อ วันนี้มีก้อยลูกวัวมี แหนมนะคะแหนมวันนี้ทำไว้แล้วก็แช่ฟิตไว้นี่ก้อยลูกวัวทำเสร็จใหม่ๆเลย กับข้าวเหนียวของเราจ้า เมื่อคืนกิน ลาบกวางวันนี้ วันนี้เมื่อคืนนี้รู้สึกแบบ ยังไม่สุกนะคะเช้านี้จัดจัดเอ่อ ก้อยอีกรอบหนึ่งนะคะไม่เช้าสิจะเที่ยงแล้วนะมาทุกคนมากินกันเลยดีกว่าเราเรามีข้าวเหนียวนะคะเรามีข้าวเหนียวมาเด้อมาเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี เอ่อทั่วทุกมุมโลก พูดปานว่าเจ้าของมี เอฟ ซี เยอะมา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  อันนี้เป็นแหนมค่ะทุกคน แหนมทำเองเนาะ ก้อยลูกวัว ข้าวเหนียวนึ่งเมื่อคืนนี้ นึ่งกินกับ ลาบกวาง ตั้งไหนตั้งนี้ตั้งนี้นะ จะได้รู้ว่าฉันมีข้าวเหนียวนะ เอามาเลยทีนี้ กินข้าวเหนียวก็ติดมือ ลาวพอกระเทิน อุ้ย มาจ้า อืม ลาวพอกระเทิน เนื้อสดมาก มันก็ผักแพรวเหลือเมื่อคืนนี้ <laughs> คออ่อนคอพับ โอ้ยข้าวเหนียวติดมือ ดู เวลาแม่จ๋าทำก้อย แม่จ๋าจะใช้เนื้อสดนะทุกคนไม่ใช่เนื้อแช่แข็งนะคะ เวลาถ้าไปช้อปปิ้งเนี่ย ถ้าตั้งใจว่าจะทำก้อยเนี่ย จะเลือกเนื้อใหม่ๆเลยนะคะแล้วก็ทำโดยที่คือทำเลยไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะก็คือเป็นเมนูที่ทำเลยแล้วก็ไม่แช่ฟิตไม่อะไร ถ้าซื้อมาแล้วเอามาแช่ฟิตแม่จ๋าจะไม่ทำก้อยนะคะจะทำเป็นอย่างอื่น ทำเป็นเนื้อสุก สาระแหน่ก็ไปเล็มๆมา เมียก็กินผัวก็ทำงานไป <laughs> ตัดหญ้า หมดแล้วหน้าร้อน แหนม เนื้อนี้ที่ ซื้อมาก็แบ่งนะคะ ทำเป็นก้อยแล้วก็ ทอด ทอดแบบว่าไม่ไม่แบบว่า พอให้มันสุกอ่ะ ทอดพอให้มันสุกให้คุณสาเพราะว่าเดี๋ยวเขากินข้าวเหนียว อืม อืมดู เหลือนิ้วก้อยนิ้วเดียวที่ไม่เปื้อน <laughs> โคตรโพเนาะ เขาก็จะยิ่งหาว่ามุมมาม ก็มุมมามจริงเลยเนาะ <laughs> เอาตามสะดวก เราสะดวกของเราแบบนี้ นี่ก็กระเทียมนี่ก็กระเทียม เราสะดวกของเราแบบนี้ มาเด้อมาเด้อใครเข้ามาก็มากินด้วยกันเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก้อยลูกวัว โอ้ย ตายแล้ว งานเข้าเยอะ กัดปากตัวเองเฉยเลย นะตัดหญ้าเข้ามาแล้ว แดดออกแดดหุบ เดี๋ยวหน้าขาวเดี๋ยวหน้ามืดแดดออกแดดหุบ เวลากินเนื้อแบบว่าเนื้อใหม่ๆอย่างเงี้ยมันอร่อยนะ แซ่บเนาะ แต่ขาดแนวจวดไม่มีแนวจวดเลย เมนูแบบนี้มันต้องมีแนวจวดดับคาวใช่ไหม <laughs> เขาเรียกแนวจวด ทุกวันนี้มันก็จะมีศัพท์ใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยเนาะ คนเรา จะตกแต่งคำใหม่ๆขึ้นมาใช้เรื่อย ต้องตามให้ทันว่ามันจะมีคำนะจวดนี่ก็เริ่มเริ่มตกยุคไปหน่อยนึงแล้วนะ เนื้อสดดีแท้ สุดมาก มาเดี๋ยวเอาแหนมคำนี้ปิดท้ายรายการดีกว่า ปิดท้ายรายการกันด้วยแหนมชิ้นนี้ค่ะ ปิดพระอบ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจบกันไว้เพียงเท่านี้ แต่ว่าอย่าลืมนะคะ เรามากินด้วยกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วก็คลิปต่อๆไป เพราะว่าของแซ่บของอร่อยของนัว ช่องนี้เลยค่ะ คลิปนี้แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย